หลุดโฟกัส ใบเตยสุธีวัน โชว์ความแซ่บหน้ากระจก หุ่นเป๊ะเกินเบอร์ สวยเก่งครบเครื่องเลยสำหรับใบเตยสุธีวัน นักร้องลูกทุ่งสาวตัวแม่เรื่องความเซ็กซี่ ที่ในตอนนี้กำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างหนัก เพื่อลูกสาวสุดที่รัก และยังคงมีความสวยความแซ่บเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย ล่าสุดทาง ไอ จี ส่วนตัวของใบเตยสุธีวัน ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองอวดหุ่นแซ่บหน้ากระจก ในวันที่อยู่บ้านชิลๆพร้อมแคปชั่นว่า Hello Feb สองพันยี่สิบสี่ พร้อมอิโมจิรูปหัวใจ ขอให้เธอใจดีกับฉัน ในวันที่โลกทั้งใบใจร้าย บอกเลยว่าช็อตเดียว ก็มีความสวยแซ่บมากๆ ทำเอาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันรัวๆเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตบางส่วน แห่โฟกัสที่ภาพแห่งนี้ ซึ่งนอกจากจะมีความสวยก็ยังมีบางสิ่งที่โผล่ออกมา ทำเอางานนี้จึงถูกคอมเมนต์มากมายเลยทีเดียว ทางวิพากษ์วิจารณ์รวมไปถึงการชื่นชมสาวใบเตยไม่มีหยุดเลยทีเดียวค่ะ ต้องยอมรับจริงๆว่าสาวใบเตยตั้งแต่ออกมาก็สวยแซ่บมากขึ้นจริงๆ หรือว่ามีงานเข้ารัวๆค่ะ สุดยอดมากเลย ถือว่าเป็นการทำให้ชีวิตของสาวใบเตยมีความสุขอีกครั้ง ได้กลับมาอยู่บ้านกับลูกสาว และได้ทำงานที่ตัวเองรักนั่นเอง ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับสาวใบเตยด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็อยากให้สาวใบเตยดูภาพเช็คให้ดีก่อนลงดีกว่านะคะ ไม่งั้นจะเกิดคอมเมนต์ดราม่าหลายๆข่าว อย่างที่เห็นกันค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า